สวัสดีจ้าป้านกเด้อจ้ะเด้อ วันนี้ป้านกพามาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้ะ <laughs> วันนี้มากับหมวง แล้วก็จอยเนาะ จอยอยู่ข้างนอก จอยไม่เข้ามาจ้ะ เนี่ยป้านกเจอเห็ด เห็ดขา เอ้ย เห็ดหัวส้มจ้ะ หนึ่งดอก เข้ามาก็เพิ่งเจอแล้วจ้ะเนาะ นี่นะ นี่ ดอกเห็ด เดี๋ยวนะ แป๊บนึงจ้ะ นี่นะ นี่ นั่น ดอกกำลังอ่อนๆ จ้ะ งาม เดี๋ยว <coughs> วันนี้ป้านกจะพาไปเก็บเห็ดนางรมจ้ะ นี่นะ หมวงพามาเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะมีไหมเนาะจ้ะเนาะ นี่นะ จ้ะ ลักษณะของที่เกิดเห็ดนางรมเนาะจ้ะเนาะ นี่ มันจะเป็นขอนไม้แบบนี้ ขอนไม้ใหญ่ๆ รอยเขาตัดเนาะจ้ะเนาะ นี่นะ ป้านกเดี๋ยวจะเก็บให้ดูด้วยจ้ะเด้อ นี่นะ <laughs> ฝนไม่ตกมา 2 วัน มันตกเมื่อวานก่อนนี่เนาะ เอ้ย นี่นะ เห็ดจ้ะ นี่ ดอกเห็ด เห็ดนางรม รอยมันเน่าก็มีจ้ะ น่ะ โพดโพเนาะจ้ะเนาะ นี่นะ ทำไมจะเอาได้ นั่น น่ะ ป้านกเห็นดอกเพอเวอร์ตรงนู้น เดี๋ยวป้านกจะเก็บให้ดูจ้ะ จ้ะ ใต้นี่อีก น่ะ ได้เห็น โอ้ เพอเวอร์ โอ้โห เอาได้ไงเนี่ย เดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวก่อนเด้อ สุกอ้วมจ้ะ แป๊บนึง แป๊บนึง ต้องนั่งให้ถนัดเนาะ ถ้างั้นมันเอาไม่ได้จ้ะ โพดโพนะจ้ะ โอ้ย เดี๋ยว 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 น่ะ ดอกมันใหญ่ มันต้องก้มจ้ะ มันก็เลยเอายาก นี่ น่ะ ได้แค่นี้จ้ะ จะอีกหน่อยนึง นั่น มันเริ่มแห้งแล้วเนาะจ้ะเนาะ ได้มองละนิดมองละหน่อย นี่จ้ะ มองชื่อให้ โอ้ย นี่ <laughs> น่ะ ดอกน้อย แต่ก็เอาคือเก่า น่ะ เชิงแห้งจ้ะ ดูสิ หน่อยโพดไหมเนี่ย ไปเอามาแล้วเนาะจ้ะเนาะ เอานี่เหลือไว้ ซุ่มหน่อยๆ จ้ะ บานเพอเวอร์อยู่นั่น ปาติโท นี่จ้ะ แล้วก็ขอถ่ายรูปแป๊บนึง ด้วยจ้ะเด้อ เนี่ย มาจ้ะ นี่นะ ดอกใหญ่ เหนียวจ้ะ นั่น น่ะ โทษโท ขับบอกหมูบอกแตง ดอก โอ้ย เชิง ไอ้นี่ยากจ้ะ ไอ้ยา นี่ น่ะ หนึ่งพวง นกเห็นเห็ด น่าจะเป็นเห็ดผึ้งจ้ะ โอ้ย ใช่ไหม นี่น่ะ ปาติโท ใช่จ้ะ นี่ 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 โอ้ แม่นโพดจ้ะ นั่น เห็ดผึ้ง แต่ว่าแห้งๆ จ้ะ เชิงเขียวเนาะ ได้หนึ่งดอก ดูซิมีอีกไหม จ้า มาพากันย้ายป่าจ้ะ พาหมวงมาเก็บเห็ดแตดำที่ปีที่แล้วป้านกเก็บเนาะ ป่าแถวบ้านหมวง แถวบ้านจอย เนี่ยจ้ะ เห็ดแตดำ เพิ่งหมวงไม่เคยเก็บเนาะ นี่น่ะ
แตดำป่าป้านก
เต็มเลย
ยอดอะนก เยอะมาก นี่ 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 ดอกใหญ่แล้วด้วย
เนาะ แสดงว่าไม่มีใครรู้นะหมวงเนาะ
ไม่มีใครรู้จริง
ตรงเนี้ย เดี๋ยวจะเก็บให้ดูด้วยจ้ะเด้อ หมวงปักหมุดไว้เลยเด้อ ทีหลังหมวงจะได้
ปักไม่เป็น
อ้าว จำไว้งั้นน่ะ ตรงนี้แหละ
โห เราคงจะหาเจออยู่หรอกเนาะ เนาะ
อ๋อ จำได้
เนี่ยเราหายาก หายากแล้วเนี่ย
นี่จ้ะ
มันไม่มีลูกไม่มีเลยนะเนี่ย
นี่ เห็ดแตดำ เดี๋ยวป้านกเอากระต่าก่อนจ้ะ ยืมกะต่าหมวงอีกต่างหาก เพราะว่าไปเก็บเห็ด เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดนางรมกันมาเนาะ อีกป่าหนึ่งอะไปไกลอยู่ แต่ว่าป่านี่มันใกล้ๆ บ้านจ้ะ นะ ดูเถอะ มาจ้ะ มาจ้ะ ต่อกันเนาะ นี่ นั่นจ้ะ มันเชิงจะแก่แล้ว แต่ว่าก็พอได้อยู่จ้ะ นี่นะ สีมันจะซีดเนาะ นี่ โอ้ย จุ่มนี่ อันนี้ดอกน้อยมันเนาะ แต่ว่าเราจะทิ้งไว้ เอาแต่หมู่ดอกเพเวอร์เพเวอย่างนี้นะ นี่พี่น้อง ดอกงาม หมวงยังไม่เคยเก็บนี่ เลยพาหมวงมาดู มันขึ้นที่เก่าเหมือนเดิมจ้ะ ปีที่แล้วป้านกก็เก็บตรงนี้แหละ ที่พาลูกพาหลานมาน่ะ นี่นะ มันจะแบบขยุกขยิกแบบนี้ก็มีนี่ นี่ก็ใช่จ้ะ เก็บให้หมด เพราะว่ามันติดรากหญ้าเนาะ แบบนี้น่ะ มันขึ้นไม่ได้ อันไหนมันขึ้นได้มันก็จะเป็นดอกคือลำโพง นี่นะ เต็มเลยจ้ะ เดี๋ยวป้านกจะจกเอา จกเอาเนาะจ้ะเนาะ น่ะ ดอกมันงามเกิน นี่ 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 ดูจุ่มนี่เถอะ ขยกขยิก ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงเย็นแล้วมั้ง น้องหมวงกี่โมงแล้วอะ นี่จ้ะ นั่น โพดโพ คักกว่าบักโม่บักแตง นี่นี่นี่ แบบนี้ก็เอาได้จ้ะ นะ เอาให้หมด เอาไปตากได้จ้ะ แซ่บแล้วก็นี่ จอยอะชอบกิน จอยว่ามันหอม เดี๋ยวป้านกจะขยับมาทางนี้นะจ้ะเนาะ นี่นะ นี่ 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 เออ มันเกิดมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย
แต่มันยังตกอยู่นะ
เออ หมวงขยับมาทางนี้นะ เออ เราว่าเราต้องได้กันเต็มตะกร้าแน่ๆ เพราะว่าตะกร้ามันไม่ใหญ่ นี่ นี่ นี่จ้ะ เพอเพเวเต็มเลย นี่ นี่ โอ้โห โพดโพ ดูหมู่นี่ดู น่าจะเห็ดตั้งนั้น ป๊าด ป้านกจะจั่วเอาขึ้นเลยเนาะ นี่นะ หมู่นี่ ดูดู นั่น นี่ นะ ขยุกขยิกก็ใช่หมด แบบนี้ กินได้จ้ะ เอาไปตากหรือว่าเอาไปลาบไปก้อยเนาะจ้ะเนาะ นั่น เอาให้หมด ป้านกก็มาฮูฟอร์ดตั้งแต่วันที่ 1 จ้ะ ก็จะกลับวันที่ 7 ถึงบ้านประมาณวันที่ 8 แหละ เพราะว่าป้านกจะแวะอีกเมืองหนึ่งเนาะ แวะนอนเมืองไอ้กลางทางอะจ้ะ จองโรงแรมแบบสปากับ โรงแรมสปาไว้คืนนึง ขากลับ เดี๋ยวกลับไปก็จะไปหาเก็บเห็ด จักเห็ดผึ้งมียังแถวบ้านป้านก เดี๋ยว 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 ขยับจ้ะ นี่นะ แล้วก็จะไปเก็บเห็ดผึ้งแถวบ้านให้ดู โอ๊ย อันนี้ป้านกมาทำธุระเฉยๆ แล้วก็มาอยู่เป็นเพื่อนจอยจ้ะ นะ โอ้โห ยังไม่หมดนี่ แบบนี้ก็ต้องเอานะ มันจะขึ้น เต็มเลย เดี๋ยวเด้อ แป๊บนึงเด้อจ้ะเด้อ ป้านกเก็บใส่กระต่าก่อนนี่นะ กระต่าน้อยของหมวง เพราะว่ากระต่าที่ของป้านกมันไอ้นี่จ้ะ มันมีเห็ดนางรมอยู่เนาะ ก็เลยไม่อยากเอามันปนกัน เดี๋ยวสีมันจะตกใส่กันจ้ะ สีเห็ดเนี่ยมันตกใส่เห็ดอื่นมันจะเป็นสีดำ นั่น น่าจะใกล้จะเต็มกระต่าแล้วเด้นี่ เยอะแยะเนี่ย เต็มเลย เดี๋ยวป้านกจะเก็บเรื่อยๆ จ้ะ เดี๋ยวขยับก่อน โอ้ย เหยียบตะมานอน เออ หมวง ใช่ นี่จ้ะ ทางนี้ก็มีอีกนะหมวงเนี่ย มาเก็บเอา
เก็บข้าวจะหมดแล้ว
จริงเหรอ
เยอะอะ มองไปทางไหนก็เจออะ
เออ นี่จ้ะ ขยุกขยิกก็แม่นหมด นะ นี่จ้ะ นะ โอ้โห ใบสงใบสน ติดมาหมด เอาให้หมด มันหายากจ้ะ แถวนี้ไม่ค่อยมีดอก แถวบ้านหมวงบ้านจอยเนี่ยไม่ค่อยมี มีแต่เนี่ย ตรงนี้แหละเยอะ นี่ ดูทั่วห้าดอกเนี่ย บานเพเวอร์เลย
ที่สวยจริงๆมองไม่เบื่อเลย
นี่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 ไต่นี่ ไต่ขนใหม่โอ้ยไต่ไต่ไต่ลูกไต่ นี่ เนาะจ้ะ อย่างงามเนาะ เอ๊ะ นี่
โอ้
ขยับมา
ย
เนาะจ้ะโอ้โห สดมากเห็ด ไปนู่น เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะป้านกขยับก่อน
มันเยอะจัง
น่ะ เพอเวอร์เลยอันนี้ จุ่มนะ โอ้โห
โอ้ ย อ๋อ
นี่จ้ะ อลังการงานสร้าง
นี่มันเยอะพอๆกับป่าที่สต็อกโฮล์มบ้านนกเลยนะนี่
ใช่ ใช่สต็อกโฮล์มก็เยอะ ถ้ามันขึ้นนะ
อืม
ของเรามีอยู่สองสามที่อะที่นู่นอะ
อืม
ที่เราเก็บนะ
อืม
แต่ปีนี้ไม่รู้มันจะขึ้นหรือเปล่าเพราะว่ามันแล้งไง
เนาะ
อืม
แต่ป่านี้เนี่ยสิมันไม่ธรรมดาเนอะเนาะ
จ้ะ ใช่ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะ เดี๋ยวนะนี่จ้ะ ขยับเอา
ใหญ่มากเลยโอ้ยนี่มันไซส์เห็ดเหลืองชัดๆเลยนะเนี่ย
นี่จ้ะจุ่มนี่ โอ้โถ โอ้ย เห็นแล้วจ้ะ น่ะ
ตาเต็ม
ป้านกจับจุ่มออกมา เห็ดทั้งนั้นจ้ะ ถ้าจะเต็มกระตาก็ต้องเอาเสือห่อนี่แหละจ้ะ ส่งแล้ว นี่ แม่นหมดจ้ะ น่ะ นี่เพอเวอร์เลย ดอกเห็ด
มันเยอะมากเลยเนาะ
นี่เชิงเละจ้ะนี่ นี่อันนี้เละนี่ ไม่ต้องเอาไม่จะไม่เอา เดี๋ยว ขยุบขยูอยู่นี่ โอ้ตายตาย นี่ ใส่รองเท้าบูทหมวงมาเนี่ย เพราะว่ารองเท้าป้านกมันเปียกจากตั้งแต่ครั้งที่แล้วเนาะ
โอ้ย
แต่นี่
ชอบเนี่ย งามเลย
ไม่ค่อยงามแล้วแต่
โอ้โหนก
เดี๋ยวขยับไป
ชอบสุดๆแต่ละดอก
จะว่าไปก็เต็มกระตาด้วยจะเด้อนี่กระตาหน่อย
ไม่ไซส์เห็ดเหลืองเลย
เดี๋ยวไหนอีกเนาะ นี่จ้ะ ก็อยากมันหนักใช่เลยเนาะ โอ้ย เชือก บูทหลุด เหยียบเชือกบูท นี่จ้ะ น่ะ จั่วขึ้นเลยเนาะป่ามันสิลกๆจ้ะ จ้ะ หมวงบอกไม่เคยเก็บเนาะ ก็เลยพาหมวงมาเก็บ แต่ว่าถ้าหมวงไม่มาป้านกก็ไม่มาดอกจ้ะ เพราะว่ามานอนเป็นเพื่อนจอยเฉยๆเนาะ ก็เลยว่างๆกันก็ช่วยกันเข้าป่า แบบไม่มีอะไรทำเนาะ ก็เลยชวนกันเข้าป่า นี่จ้ะ โอ้ เต็มเลย โพดโพ
ล้นแล้วก็หล่น
ล้นแล้วเหรอ
ล้นแล้วก็
เราก็ล้นแล้วเนี่ย หมวง
นกดูดิ ล้นเรียบร้อยแล้ว
โอ้ ปาติโท จ้ะ หมดยัง มาเอาทางนี้ มีอีก หมวง ทางนี้ยังมี อุ้ย เราเอากองเลยเนี่ย เพราะว่าก็เต็มเหมือนกัน ตะกร้าน้อย ตอก น่ะ เห็ด โคตรถูก โอ้ย เดี๋ยวนะ เก็บไปนี่หมด หล่นออกตะกร้า เดี๋ยวก่อนจ้ะ บลูเบอร์รี่ก็มี พอมีให้เก็บอยู่ นี่ ต่อเนาะจ้ะเนาะ นี่นะ อื้อหือ ดอกเห็ด เอากองไว้ก่อน หมวงมาช่วยเราตรงนี้หน่อย
มองไม่เห็น
ใช่ โอ้ย เนี่ยจ้ะ เห็ดทั้งนั้น เดี๋ยวขยับ เนี่ย จุ่มหนึ่งเนาะ ตรงนั้น แป๊บนึงจ้ะ โอ้ย นี่จ้ะ เห็ด โอ้ย หลายอีหลีหรอจ้ะ
จ้า
ขยุกขยี้ก็เอา เก็บให้หมด ดอกใหญ่ก็เอาคือเก่าจ้ะ นี่นี่นี่เดี๋ยวข้ามมา นี่มองน่ะ
โอ้ยยังไม่หมดเลย
ยัง เนี่ย เดี๋ยวเราจะข้ามเอานี่
ติดคอจะหมดนะเนี่ย
เออ
อะไรมาสร้าง
นี่
แปลกจัง ดูป้านกไม่ธรรมดาเนี่ย
เออ ก็มาครั้งที่แล้วโดยบังเอิญน่ะ
เจอโดยบังเอิญใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเดินจนพรุนน่ะป่าเนี้ย
<laughs> เจอในป่าพุน
อยู่กันเนี่ยป่าเนี้ยหลายวันน่ะ
อืม
เก็บทั้งเห็ดดำเห็ดเหลือง
ใช่ไหม
ปีที่แล้วอ่ะ
เอาทุกเห็ด ไม่เว้นแม้แต่แต่ดำก็เจออ่ะคิดดู
ใช่ มีครบทุกเห็ดอ่ะป่าเนี้ย
อืม
เห็ดผึ้งก็มีอยู่นะ
ใช่ไหม
ถ้าหน้ามันขึ้นอ่ะ
เนี่ยเราไม่กล้าเหยียบแรง เผื่อมันมีเห็ดอยู่ข้างล่าง
จะมอง นี่มองเอากลุ่มนี้
เฮ้ยนกเอานกเอาตะกร้าเราใส่ไม่ได้
นี่ดูเรา ก่อน นี่
ดูของเราซะก่อน
ล้นจ้ะล้น ล้นแล้วพี่น้อง
<laughs> ลดแล้วลดอีกอ่ะ
<laughs> ดูตะกร้าหมอง หมองกดมันดิ กดให้มันยุบยุบ ยุบไป <laughs> มันล้นจ้ะ
กลัวเห็ดแตก
เออ มองเอานะ เนี่ยยังหลายดอกอยู่
นกเอานกเอาของเราไม่ได้แล้วจริงๆมันไม่ลงแล้วจริง
ไม่ ของเราเก็บไม่ได้เหมือนกัน
เกี่ยงกันละ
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 หมวงอะเก็บเลย เราเดี๋ยวเราก็มีที่สต็อกโฮล์มเราเก็บที่สต็อกโฮล์มอีก
ไม่เราต้องเอากลุ่มนี้ตรงนี้ก็มีเนี่ยนกต้องเอากลุ่มนั้นคือตะกร้าเราใส่ไม่ได้จริงๆนก
เอางั้น โอเค
เกี่ยงกันละ
นี่
เห็ดล้นตะกร้าเกี่ยงกันละทีนี้
นี่ ขยุบขยุย นี่จ้ะ โอ้ย ดอกงามซะด้วยตรงนี้ เดี๋ยวเด้อจ้ะ เดี๋ยวขวัญต้องอิจฉาพวกเราแน่
แน่นอนแน่นอน
นี่จ้ะ <laughs> นางไม่มาเองเนาะ
ใช่ เวลาเดินตามมา
นางไม่มาเลยอะ
อืม
<laughs> เสียใจด้วยนะขวัญ <laughs> นี่จ้ะ ดอกหน่อยก็เอา นี่ ไตหนูก็มีจ้ะนี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะดอกมัน บางทีมันมองไม่ค่อยเห็นเนาะโอ้ยนั่นนี่ โอ้ยโอ้ยตายตายตายก็ลูกตาย ขยับ สุดเอื้อม เนาะ เดี๋ยวนี้ตรงนี้อีกดอกนึงจ้ะนี่ มันจุ่ม นั่น จ้ะ ออกมาจากป่าแล้วเนาะ นี่สภาพหมวงถือเห็ดออกมา <laughs> ต้องอุ้ม ต้องอุ้ม ถ้าไม่งั้นมันหกจ้ะ น่ะ มันหล่นเนาะ มันหล่นตะกร้า
หล่นแล้วหล่นอีกอะ
เออ เราจะไปเดินไปรถกันจ้ะ นี่เนาะ ถนนในป่าจ้ะ เพิ่งออกมาจากป่าเนาะจ้ะเนาะ มาจะเก็บเห็ด เห็ดนางรมกันแล้ว เดี๋ยวมาเปิดรถกันจ้ะ นี่ ตะกร้าที่ไปเก็บนางรมมาเนาะจ้ะเนาะ ได้เห็ดผึ้งดอกนึง แต่ว่า นี่เห็ดหมวง
สรุปผลงาน
ใช่ สรุปผลงานวันนี้
ป้านก อันนี้ของหมวง
ไปสองป่า ป่านางรมกับป่าเห็ดดำ เห็ดแต้ดำ ได้กันเยอะเลยจ้ะ
แต้ดำชนะเลิศ
ถูก เนี่ยจ้ะ สำหรับวันนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวกลับบ้านกันจ้ะ 5-6 โมงแล้วมั้ง
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับ
จ้ะ สภาพป่า มันมีที่จอดรถ แดดยังมีอยู่ แต่ว่าเริ่มหนาวจ้ะ ตอนเช้า 5-6 องศาเนาะ ป่าข้างในเนี่ย มีทั้งเห็ดเหลือง เห็ดดำ เห็ดสารพัดเห็ด เดี๋ยววันหลังจะมาเก็บ ถ้าเกิดป้านกยังไม่กลับก่อน ไม่แน่อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือเปล่า ต้องคอยดูเนาะจ้ะเนาะ